หุยหุยฟรีในฟรีหรือเปล่าทุกคนฟรีในฟรีหรือเปล่าฟรีในฟรีหรือเปล่าเพื่อนฟรีในฟรีหรือเปล่า อีกหนึ่งตัวอื้อหือได้ free spin มาเพิ่มนะทุกคนนะฟรีในฟรีเฉยเลยนะคะทุกคน อ่าได้ free spin มาเพิ่มสิบหน้าเขียวอุ้ยหน้าเขียวน่าจะมาหน่อยนะ
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมสาวถ้ำนั่นเองเนี่ยค่ะทุกคนนะสาวที่สาวด้วย <laughs> สาวถ้ำที่หลายๆคนรู้จักกันนะคะสาวถ้ำสาวนาเกลือนั่นเองนะคะทุกคนทุนของเราวันนี้เนี่ยมาที่หนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนมาที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะอันนี้ก็จะเป็นที่เราเล่นค้างไว้นะทุกคนแล้วแบบได้กำไรมาแบบพร่ำเพรื่อชิบหายนะทุกคนนะก็เลยมาลองจัดทุนหนึ่งร้อยบาทให้เพื่อนๆได้ดูไหนๆก็จะเล่นและก็อัดคลิปให้เพื่อนๆดูเลยก็แล้วกันนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นนะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะคะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะเพื่อนๆนะถ้าสนใจเนี่ย add ไลน์กันเข้าไปได้เลยหรือจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเข้าไปสมัคร user กันได้เลยมาทุกคนมาดูกันว่าทุนหนึ่งร้อยนะคะจะ work หรือเปล่านะคะทุกคนมา ขอปั่น bet สิบบาทละกันนะคะทุนหนึ่งร้อยของเราวันนี้ เออเข้ามา เอ้ย จะรอดหรือเปล่าวันนี้ทุนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นอย่าหาทำเอ้า เข้าฟรีเกมเฉยเพื่อนๆได้ scatter มาห้าตัวนะคะทุกคนนะ โอ้โหเข้าฟรีเกมเฉยทุกคน อ่าได้อยู่นะทุนหนึ่งร้อยเข้าฟรีเกม bet สิบบาทนะคะทุกคนนะถ้าเราซื้อก็ห้าร้อยอ่ะจริงๆเข้ามาสิบสามบาทแล้ว เออเข้ามา เข้ามาเข้ามา เอ้ยมาสามสิบหกบาททุกคน โอ้โหหกสิบสี่บาทดอกนี้ ดอกนี้มา อือหือ ตอนนี้ก็คือได้กำไรมาร้อยกว่าบาทแล้วนะคะทุกคนนะ อีกสี่รอบสุดท้ายด้วยกันเพื่อนๆเคมายี่สิบแปดบาท รางวัลรวมทั้งหมดนะที่เราได้มาก็คือสองร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆนะทุนหนึ่งร้อยบาทตอนนี้กำไรสองร้อยแล้วนะคะทุกคน งั้นเราขอเพิ่ม bet เป็น bet ยี่สิบบาทดูนะคะทุกคนนะมา ลองปั่น bet ยี่สิบดูนะคะอุ้ยอย่าบอกนะว่าปรับ bet ปุ๊บเข้าฟรีเกมปั๊บ อย่าบอกนะปัดปรับ bet ปุ๊บโอ้โหเข้าไหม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 ทุกคนมาหรือโอ้โห scatter มาห้าตัวอีกแล้วนะคะทุกคนนะเข้า bet ยี่สิบบาทถ้าซื้อก็ หนึ่งพัน บาทเลยนะทุกคนซึ่งเราซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆนะ โอ้โหเข้ามาแบบ พร่ำเพรื่อเหลือเกินอะมาวายมา วายมาเอออย่างนั้นแหละสิบสองบาท เออเข้ามาสาวถ้ำสาวถ้ำวันนี้ไม่เกลือแล้วนะสาวถ้ำไม่เกลือแล้วนะเดี๋ยวนี้นะรู้สึกว่าจะปล่อยเยอะเกินไปแล้วนะคะทุกคน เออมามาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทเข้ามาอีกห้าสิบหกบาทนะคะ โอ้โห หุยหุยฟรีในฟรีหรือเปล่าทุกคนฟรีในฟรีหรือเปล่า ฟรีในฟรีหรือเปล่าเพื่อน ฟรีในฟรีหรือเปล่า อีกหนึ่งตัวอื้อหือได้ free spin มาเพิ่มนะทุกคนนะฟรีในฟรีเฉยเลยนะคะทุกคน อ่าได้ free spin มาเพิ่มสิบหน้าเขียวอุ้ยหน้าเขียวน่าจะมาหน่อยนะ อือหือมาสามร้อยหกสิบ เจมาลูกอย่างนั้นแหละวายมาอย่างนั้นแหละสวยอื้อหือไม่มีตัวต่อนะทุกคนนะอ่าสี่ร้อยสี่บาทนะคะทุกคน อีกสิบรอบนะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือได้กำไรมาพันสองละ หุยเฮ้ยอย่าบอกอย่าบอกว่าโอ้ตกใจหมด อย่าบอกว่าฟรีจะเข้าอีกนะ ฟรีเข้าอีกนี่บันเทิงเลยนะ คิดว่าฟรีจะเข้าอีกนะทุกคน มาอย่างนั้นแหละสี่ร้อยสิบหกบาทนะคะเพื่อนๆ รางวัลก้อนโตเข้ามาสี่ร้อยสิบหกบาทนะคะทุกคน เออเข้ามาห้าร้อยสี่บาท อื้อหือ อีกห้ารอบสุดท้ายด้วยกันนะคะเพื่อนๆ โอ้โหหน้าเขียวมาดอกนี้สามร้อยสี่สิบบาท รางวัลก้อนโตเข้ามาแบบตลอดสายอ่ะจริงๆพูดแค่นี้เลยเคเข้ามา รอบสุดท้ายแล้วทุกคนเออสิบมาสามร้อยสี่สิบสองบาท โอเคนะคะปิดฟรีเกมนะคะไปที่เท่าไหร่ สามพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะเพื่อนๆทุนหนึ่งร้อยได้กำไรมา สามพันห้าร้อย บาทถือว่าโอเคเลยนะคะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะพอแค่นี้ก็แล้วกันนะถ้าเพื่อนๆอยากมาลองเล่นลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยเดี๋ยวเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบา
You're listening to D J.
ย